เข้าใจแล้วครับคุณต้องการให้สคริปต์นี้เปลี่ยนเป็นภาษาไทยทั้งหมด ผมมาจะเขียนให้ใหม่ในภาษาไทยโดยยังคงโครงสร้างเดิม ฮุกเร็วภายใน สามสิบ วินาที intro ช่อง GearHub ความยาวประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คำและไม่มีหัวข้อเลยครับ ลองจินตนาการถึงเครื่องบินรบที่มีจิตวิญญาณของรถฟอร์มูล่าวัน เครื่องจักรที่ผสมผสานความเร็วและความหรูหราของ Ferrari เข้ากับความดุดันของเครื่องบินขับไล่ล้ำสมัย ฟังดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์ใช่ไหม แต่อนาคตได้เดินทางมาถึงแล้ววันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งไปสู่คอนเซปต์สุดล้ำที่กำลังสร้างกระแสทั้งในโลกยานยนต์และโลกการทหาร นั่นคือ Ferrari Fighter Jet สองพันยี่สิบห้า โปรเจกต์แห่งอนาคตที่สัญญาว่าจะพลิกโฉมวิธีที่เรามององค์การสู้รบทางอากาศ และแน่นอนเราจะเปิดเผยราคาของอัญมณีแห่งเวหานี้ ที่รวมความหรูหราวิศวกรรมขั้นสุดและสมรรถนะที่ไม่มีใครเทียบได้ ยินดีต้อนรับสู่ GearHub พื้นที่ของคุณสำหรับการสำรวจเทคโนโลยีทางทหารและการบินที่น่าทึ่งที่สุดบนโลก ที่ซึ่งเราขุดลึกไปในทุกรายละเอียดของนวัตกรรม หากคุณคือคนที่หลงใหลในเครื่องบินรบและเทคโนโลยีล้ำยุค อย่าลืมกดติดตามและเปิดการแจ้งเตือน เพราะที่นี่ความรู้ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าเสมอ Ferrari Fighter Jet สองพันยี่สิบห้า เกิดขึ้นจากความคิดที่บ้าบิ่นและกล้าหาญ นั่นคือการผสมผสานปรัชญาการออกแบบของ Ferrari เข้ากับข้อกำหนดที่โหดร้ายของเครื่องบินขับไล่สมัยใหม่ แม้ว่า Ferrari จะเป็นที่รู้จักทั่วโลกในด้านรถซูเปอร์คาร์และฟอร์มูล่าวัน แต่ก็มีข่าวลือและการคาดเดามากมายเกี่ยวกับโปรเจกต์ร่วมกับบริษัทป้องกันประเทศในอิตาลีและยุโรป สร้างต้นแบบที่ดึงดูดความสนใจไม่เพียงแค่จากดีไซน์ แต่ยังรวมถึงเทคโนโลยีการบินที่ก้าวล้ำ สิ่งแรกที่สะดุดตาคือการออกแบบมันแตกต่างจากเครื่องบินขับไล่ทั่วไปอย่างสิ้นเชิง Ferrari Fighter Jet ดูเหมือนประติมากรรมแอโรไดนามิกชิ้นเอกที่ออกมาจากห้องปฏิบัติการมาราเนลโล เส้นสายที่ลื่นไหลลำตัวเครื่องที่สะท้อน ดี เอ็น เอ ของรถสปอร์ตแอร์ละลายเซนสีแดงที่เป็นตำนานมันไม่ใช่แค่ความสวยงามแต่คือการออกแบบที่มุ่งเน้นการลดแรงต้านอากาศและเพิ่มความเร็วสูงสุด ใช้หลักการเดียวกับ downforce ในสนามแข่งแต่กลับด้าน เพื่อให้มั่นคงและคล่องแคล่วที่สุดบนฟากฟ้า ด้านสมรรถนะ Ferrari Fighter Jet สองพันยี่สิบห้า ก็ไม่แพ้ใครขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ Turbojet Generation ใหม่ที่สามารถสร้างแรงขับได้มากกว่า สี่หมื่น ปอนด์ทำความเร็วสูงสุดได้ราวแมท สองจุดแปด หรือเกือบ สาม เท่าของความเร็วเสียง สมรรถนะระดับนี้เทียบได้กับ เอฟ ยี่สิบสอง Raptor หรือ เอส ยู ห้าสิบเจ็ด แต่เหนือกว่าด้วยความคล่องตัวที่ได้แรงบันดาลใจจากการแข่งรถในสนาม cockpit ของมันก็ไม่ธรรมดาแรงบันดาลใจมาจากพวงมาลัย เอฟ หนึ่ง เต็มไปด้วยจอแสดงผลดิจิทัลความละเอียดสูง ระบบความจริงเสริมที่ช่วยให้นักบินมองเห็นสมรภูมิรอบด้าน ราวกับกำลังควบคุมรถแข่งที่บินอยู่บนท้องฟ้า ที่น่าทึ่งคือระบบปัญญาประดิษฐ์ที่ฝังอยู่ใน Ferrari Fighter Jet สองพันยี่สิบห้า ระบบ เอ ไอ นี้สามารถช่วยนักบินตัดสินใจในเสี้ยววินาที เสนอเส้นทางการบินกลยุทธ์และแม้แต่การหลบหลีกแบบเรียลไทม์ มันคือเหมือนการมีวิศวกรสนามแข่งนั่งอยู่ข้างๆแต่ในสนามรบนอกจากนี้ยังมีการพัฒนารุ่นไร้นักบินที่สามารถใช้ในภารกิจเสี่ยงสูง ด้านอาวุธเครื่องบินนี้ติดตั้งครบครันทั้งมิสไซล์อากาศสู่อากาศระยะไกล ระเบิดนำวิถีแม่นยำ และระบบเลเซอร์ป้องกันตัวเองจุดเด่นที่สุดคือความสามารถในการพรางตัว ลำตัวที่ได้รับแรงบันดาลใจจาก Ferrari ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อความสวยงามอย่างเดียว แต่ยังช่วยลดการสะท้อนเรดาร์ทำให้ศัตรูตรวจจับได้ยาก แล้วราคาล่ะ Ferrari Fighter Jet สองพันยี่สิบห้า มีราคาประมาณ สองร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ต่อหนึ่งลำ ซึ่งจัดอยู่ในระดับเดียวกับเครื่องบินขับไล่เจเนอเรชันที่ ห้า อย่าง เอฟ สามสิบห้า แต่สิ่งที่เหนือกว่าคือแบรนด์ที่เต็มไปด้วยความหรูหราและเอกลักษณ์ นี่ไม่ใช่แค่เครื่องบินรบแต่มันคือสัญลักษณ์แห่งอำนาจและภาพลักษณ์ ประเทศที่เลือกลงทุนในเครื่องบินนี้ไม่ได้เพียงเสริมความแข็งแกร่งทางทหาร แต่ยังส่งสารถึงโลกว่าพวกเขาคือผู้นำแห่งความก้าวหน้า โปรเจกต์นี้ยังสะท้อนถึงการเบลอเส้นแบ่งระหว่างอุตสาหกรรม Ferrari นำเอาความเชี่ยวชาญด้านแอโรไดนามิก วัสดุน้ำหนักเบาและวิศวกรรมความแม่นยำขณะที่ภาคการทหารมอบเทคโนโลยีพรางตัว เครื่องยนต์แรงสูงและอาวุธล้ำยุคการรวมกันของทั้งสองโลกสร้างเครื่องบินที่ไม่เหมือนใคร แน่นอนมีเสียงวิจารณ์ว่ามันเป็นแค่การตลาดมากกว่าความจริง แต่ถ้ามองประวัติศาสตร์หลายเทคโนโลยีที่เราใช้กันทุกวันนี้ก็เคยเกิดจากโปรเจกต์ทดลองล้ำยุคเช่นนี้ เทคโนโลยีจากสนามรบกลายมาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน และไม่แน่ว่าหนึ่งวันข้างหน้าการผสมผสานระหว่างยานยนต์กับอากาศยานอาจกลายเป็นเรื่องปกติ สำหรับนักบินการควบคุม Ferrari Fighter Jet สองพันยี่สิบห้า ได้รับการบรรยายว่าเป็นประสบการณ์ที่เหนือชั้น รู้สึกเหมือนขับรถ เอฟ หนึ่ง ที่บินอยู่บนฟากฟ้าตอบสนองรวดเร็วอย่างเหลือเชื่อ เครื่องยนต์ส่งเสียงคำรามราวกับ วี สิบสอง แต่ในสเกลของเครื่องยนต์เจ็ตสุดโหด การฝึกบินเครื่องนี้จึงไม่เหมือนใคร ต้องการทั้งทักษะการบินและความเข้าใจในเทคโนโลยีอัจฉริยะ เมื่อพูดถึงอนาคตขององค์การรบทางอากาศ ในยุคที่โดรนครองสมรภูมิมากขึ้น การมีเครื่องบินขับไล่หรูหราอาจดูย้อนแย้ง แต่ในมุมจิตวิทยาการทหารการปรากฏตัวของ Ferrari Fighter Jet คือการประกาศแสนยานุภาพอย่างหนึ่ง มันไม่ได้เป็นแค่เครื่องบินแต่มันคือแถลงการณ์ของนวัตกรรมและศักดิ์ศรี Ferrari Fighter Jet สองพันยี่สิบห้า กับราคามหาศาล สองร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ต่อหนึ่งลำอาจไม่ได้ถูกผลิตจำนวนมากแต่เพียงการปรากฏตัวก็เพียงพอที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้แก่นักวิศวกรและผู้หลงใหลในเทคโนโลยี มันเป็นสัญลักษณ์ของความฝันที่ไม่หยุดยั้งของมนุษย์ในการก้าวข้ามขีดจำกัด ไม่ว่าจะบนสนามแข่งหรือบนฟากฟ้า แล้วคุณล่ะคิดว่า Ferrari Fighter Jet สองพันยี่สิบห้า จะเป็นอนาคตจริงหรือเป็นเพียงจินตนาการทางเทคโนโลยี คอมเมนต์ด้านล่างและบอกความเห็นของคุณ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์ให้เพื่อนๆที่ชื่นชอบเทคโนโลยีทหารและกดติดตาม GearHub เพื่อไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆเพราะที่นี่นวัตกรรมไม่มีวันหยุดและท้องฟ้าคือเพียงจุดเริ่มต้น คุณอยากให้ผมทำ ห้า ชื่อคลิปดึงดูดใจบวกคำอธิบายบวกแฮชแท็กเป็นภาษาไทยสำหรับวิดีโอนี้ด้วยไหมครับ เข้าใจแล้วครับคุณต้องการให้สคริปต์นี้เปลี่ยนเป็นภาษาไทยทั้งหมด ผมมาจะเขียนให้ใหม่ในภาษาไทยโดยยังคงโครงสร้างเดิม ฮุกเร็วภายใน สามสิบ วินาที intro ช่อง GearHub ความยาวประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คำและไม่มีหัวข้อเลยครับ ลองจินตนาการถึงเครื่องบินรบที่มีจิตวิญญาณของรถฟอร์มูล่าวัน เครื่องจักรที่ผสมผสานความเร็วและความหรูหราของ Ferrari เข้ากับความดุดันของเครื่องบินขับไล่ล้ำสมัย ฟังดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์ใช่ไหม แต่อนาคตได้เดินทางมาถึงแล้ววันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งไปสู่คอนเซปต์สุดล้ำที่กำลังสร้างกระแสทั้งในโลกยานยนต์และโลกการทหาร นั่นคือ Ferrari Fighter Jet สองพันยี่สิบห้า โปรเจกต์แห่งอนาคตที่สัญญาว่าจะพลิกโฉมวิธีที่เรามององค์การสู้รบทางอากาศ และแน่นอนเราจะเปิดเผยราคาของอัญมณีแห่งเวหานี้ ที่รวมความหรูหราวิศวกรรมขั้นสุดและสมรรถนะที่ไม่มีใครเทียบได้ ยินดีต้อนรับสู่ GearHub พื้นที่ของคุณสำหรับการสำรวจเทคโนโลยีทางทหารและการบินที่น่าทึ่งที่สุดบนโลก ที่ซึ่งเราขุดลึกไปในทุกรายละเอียดของนวัตกรรม